ครับ วันนี้นะครับเป็นการแต่งกายด้วยชุดผ้าไหมนะครับซึ่งผ้าไหมที่ถักทอ ด้วยสีน้ำตาลนะครับผ้าถุง เป็นสีน้ำตาลนะครับผ้าสบายห่มสบายด้วยผ้าแพรวานะครับ และสำหรับป้ายสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับผู้ถือป้ายได้แก่นายพงศักดิ์ยิ้มเสงี่ยมและนางสาวนิสารัตน์โคตรัตน์ครับ จะสังเกตได้ว่านะครับคุ้มวัดสาวสุวรรณวนารามนะครับวันนี้จะแต่งกายด้วยโทนสีม่วงนะครับซึ่งเป็นสีประจำขององค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนั่นเองครับ และผู้อัญเชิญธงชาตินะครับนายยุทธนาประทุมทิพย์และนายจิรายุทธประทุมทิพย์ครับ ผู้อัญเชิญธงศาสนานะครับนายพีรพลกามพรและนายหัสดีรศิลป์นะครับได้แก่นายภูริสุวรรณวงศ์และเด็กหญิงธีรตาโปธาครับ และผู้อัญเชิญนะครับพานพุ่มเงินพานพุ่มทองนะครับได้แก่เด็กหญิงจิรประภาประดิษฐ์ศิลป์และนางสาวกัลยากรบุตรโคตรครับและผู้ที่ถือพานพุ่มใบตองนะครับได้แก่เด็กหญิงชานิดาเกตแก้วและเด็กหญิงกฤตดาการโปธาครับ ซึ่งวันนี้นะครับชาวคุ้มวัดสาวสุวรรณนะครับได้นำเสนอในรูปแบบการแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองนะครับจะสังเกตได้ว่าเป็นสีม่วงนะครับสีที่เป็นประจำขององค์สมเด็จกนิษฐาธิราชเจ้านะครับ และขบวนต่อมานะครับได้แก่ขบวนฟ้อนรำนะครับผู้ถือป้ายนะครับฟ้อน เสริงนะครับได้แก่เด็กหญิงเพชรชมพูอินทคีนีนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ สุดยอดมากเลยนะครับ สำหรับขบวนฟ้อนรำของเราในปีนะครับปีนี้นะครับชาวคุ้มวัดสาวสุวรรณวนารามนะครับนำเสนอขบวนฟ้อนรำครับแล้วนั้นท่ารำของคุ้มวัดนะครับยังคงคำนึงถึงความเป็นนาฏศิลป์นะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งวงการจีบการย่ำเท้าการยกเท้านะครับให้มีความเป็นเอกลักษณ์ของนาฏศิลป์นะครับเพื่อให้เกิดความแปลกใหม่และน่าสนใจมากยิ่งขึ้นของขบวนครับซึ่งกระบวนการท่ารำในวันนี้นะครับเป็นนาฏศิลป์สร้างสรรค์หรือ Creative Dance นั่นเองนะครับเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยนะครับจะสังเกตได้ว่าการร่ายรำนะครับจังหวะท่วงทำนองเนี่ยจะเกิดความสนุกสนานนะครับซึ่ง ให้เข้ากับบรรยากาศกับประเพณีบุญบั้งไฟของเรานะครับจะสังเกตได้ว่าการแต่งกายนะครับจะแต่งกายให้เข้ากับยุคสมัยของเรานั่นเองนะครับการแต่งกายของเราในวันนี้นะครับจะเป็นเสื้อลูกไม้สีแดงนะครับแล้วก็ห่มสบายนะครับห่มสบายสีแดง นะครับ จะสังเกตได้ว่าการแต่งกายเนี่ยยุคสมัยใหม่นะครับแต่ยังคงอนุรักษ์ความเป็นศิลปะวัฒนธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบวนท่ารำที่รำออกมานะครับจะยังยึดความเป็นนาฏศิลป์อยู่นะครับก็คือการตั้งวงการจีบต่างๆนั่นเองครับเราจะไม่ทิ้งนะครับเราจะไม่ทิ้ง ความเป็นนาฏศิลป์ของภาคอีสานของเรานะครับ กระบวนท่าต่างๆนะครับที่ทุกท่านได้เห็นนั่นก็คือเรานำมาประดิษฐ์ปรับแปลงขึ้นมาใหม่แต่จะยังรักษาวัฒนธรรมของภาคอีสานนะครับซึ่งเป็นกระบวนท่าที่ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้เห็นนะครับ ขอเสียงปรบมือการร่ายรำของชาวคุ้มวัดสาวสุวรรณของเรานั่นเองครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับขบวนฟ้อนรำของชาวคุ้มวัดสาวสุวรรณวนารามนะครับช่วงนี้นะครับจะเป็นการโชว์นะครับของ นางรำนายรำของคุ้มวัดสาวสุวรรณนั่นเองครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจะสังเกตได้ว่านะครับการแต่งกายในวันนี้นะครับของนางรำนะครับก็คือจะประดิษฐ์นะครับให้เข้ากับทุกยุคทุกช่วงสมัยนั่นเองนะครับแต่การร่ายรำของเรานั้นนะครับจะถือได้ว่ายังคงยึดนะครับความเป็นภาคอีสานของเรานั่นเองหรือนาฏศิลป์ของเรานั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งวงการจีบต่างๆเนี่ยยังคงให้เห็นอยู่นะครับ เป็นจังหวะที่ สนุกสนานนะครับพื้นเพลงนะครับเหมือนเราได้ออกมาร่วมกันนะครับสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟของเรานั่นเองนะครับ กระบวนท่าของเรานะครับ ตอนนี้กำลังจะแปรแถวนะครับ เป็น4แถวนะครับ โดยใช้ท่วงจังหวะท่ารำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งวงนะครับ การใช้มือนะครับ เราจะสังเกตได้ว่ากระบวนท่ารำที่เป็นท่าที่พร้อมเพรียงกันนะครับ ขบวนฟ้อนรำของเรานั้นนะครับ จะเป็นการ เสริงกลองยาวนะครับ กลองยาวของเรานั่นเอง จังหวะจะเป็นจังหวะที่สนุกสนานนะครับ ซึ่งจังหวะของเรานั้นนะครับ จะเป็นจังหวะที่ให้เกิดความบันเทิง ให้ผู้ชมนั้นได้ร่วมสนุกสนานกันด้วยครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งครับให้กับขบวนรำของคุ้มวัดสาวสุวรรณวนารามครับ สุดยอดมากนะครับนางรำนะครับ ให้ความเพลิดเพลินให้ความสนุกสนานให้กับท่านผู้ชมที่มารับชมขบวนบุญบั้งไฟนะครับ ประจำปี 2566 ในวันนี้ครับ ครับผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวนฟ้อนรำนะครับของชาวคุ้มวัดสาวสุวรรณนะครับ ขบวนถัดมานะครับก็ศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ ซึ่งเป็นสถาบันที่อยู่กับเรามาตั้งแต่นานนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนนะครับ เป็นบอกเกิดของความรักความสามัคคีนะครับ จะสังเกตได้ว่ารถที่ตกแต่งในวันนี้นะครับ เหมือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับของ คุ้มชาววัดสาวสุวรรณนะครับ ที่ได้ประดิษฐ์นะครับจักสานแล้วก็นำมาประดับรถในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นวิถีชีวิตนะครับของชาวคุ้มวัดสาวสุวรรณนั่นเองครับ และรถถัดมา ครับและรถที่กำลังจะผ่านเข้าสู่นะครับมหาเสนีครับ จะสังเกตได้ว่ารถนะครับที่ประดับตกแต่งของท้าวผาแดงนางไอ่นะครับ ก็คือสีแดงนะครับ สีแห่งความรักนะครับที่ เป็นเหมือนกับตำ ประดับไปด้วยพญานาคนะครับ แล้วก็ ดอกไม้ดอกกุหลาบนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ของความรักนั่นเองครับ และรถกำลังที่จะเข้าถึงนะครับประรำพิธีนั่นก็คือรถท้าวพังคีนะครับท้าวพังคีนะครับเป็นลูกชายพญาศรีสุโธนะครับพญานาคผู้ที่ครอบครองเมืองบาดาลนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตนนะครับที่มีความใฝ่ฝันนะครับ อยากจะยนโฉมสิริโฉมของนางไอ่แต่ทั้งนี้นะครับ เพราะว่าเป็นเวรกรรมในอดีตชาตินั้นนะครับบันดาลให้มีอันเป็นไปนะครับของท้าวพังคีนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเราได้หยิบยกนะครับรูปแบบของตำนานหรือประวัติบั้งไฟที่มีมาแต่ช้านานเลย ไม่ว่าจะเป็นผาแดงนางไอ่ท้าวพังคี หรือรวมไปถึงของเรานะครับ เป็นเหมือนกับซอฟต์พาวเวอร์ของชาวคุ้มของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งได้ประดิษฐ์ตกแต่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจักสานนะครับ ในการจักสานในการประดับรถต่างๆนะครับ ที่ทางคุ้มของเรานะครับ ได้ร่วมแรงนะครับ ร่วมใจกันทำขึ้นมาในปีนี้นะครับ และรถถัดไปนะครับเป็นรถพญาคันคากนะครับพญาคันคากนะครับเป็นพระยาโพธิสัตว์นะครับเสวยชาติเป็นโอรสของกษัตริย์ เหตุที่ได้ชื่อว่าพญาคันคากนั้นนะครับ หรือชาวอีสานเรียกว่าคันคากนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือประวัติโดยพอสังเขปที่ได้เอามาเรียนให้ พ่อแม่พี่น้องนะครับได้ทราบไปด้วยนะครับ และส่งเสริมอาชีพนะครับ รถที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับคือรถปีเถาะนะครับ เป็นรถปีเถาะนะครับชื่อปีที่ 4 ของรอบปีนักษัตริย์นะครับก็คือกระต่ายคือสัตว์ที่มีความอ่อนโยนนะครับน่าทะนุถนอมมากที่สุดในบรรดา 12 นักษัตริย์นะครับและเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตากรุณานั่นเองนะครับที่กินทุกอย่างที่ปลูกนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่านะครับเศรษฐกิจพอเพียงคือทำให้พอเพียงถ้าไม่พอเพียงไปไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราพอเพียงสามารถนำพาประเทศได้ดีก็ขอให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จพอเพียง และเพื่อให้บ้านเมืองนะครับบรรลุความสำเร็จที่แท้จริงนะครับนี่ก็คือพระราชดำรัสนะครับทางด้านเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 หลักของชาวตำบลเวียงคุกเลยก็คือ การหาปลานะครับการประมงนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำนาการประมงเนี่ยชาวเวียงคุกเนี่ยจะหาปลาในริมแม่น้ำโขงนั่นเองครับ เมื่อหาปลามาได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรายได้เสริมบั้งไฟนะครับหรือเป็นการเสริมบั้งไฟของเรานั่นเองนะครับคุ้มขาวสุวรรณนะครับเราได้หยิบยกนะครับประวัติความเป็นมานะครับ ตำนานของประเพณีบุญบั้งไฟนะครับได้นำมาเรียงนะครับเป็นกลอนประเภทกราบนะครับด้วยจังหวะที่สนุกสนานและเพื่อให้เกิดความสุขสนาน แม่บทอีสานของเรานั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจีบนะครับการร่ายรำการยกเท้าการแตะเท้านะครับการประเท้านะครับเราได้หยิบยกมาเป็นกระบวนท่ารำให้ท่านคณะกรรมการครับรวมไปถึงท่านผู้ชม น่ารักมากๆเลยนะครับเป็นพี่น้องนะครับแม่ๆนะครับจากคุ้มวัดสาสวนนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับให้เกิดความสนุกสนานนะครับเป็นขบวนเสริมนะครับของ บั้งไฟของเราในวันนี้นะครับ
เป็นผู้ละแม่นบ้านใด เป็นผู้ละแม่นผู้บ้านใด จังเป็นคนอะไรนออายพี่ จังเป็นใครละแท้นอน้องจ้า คุณน้องดีทาน้องเนชาย บอกพี่ทาไอ้นะสาว คิดบางบางเธออินหลามลอ คุณป้าปาคือคิดหลักลอง มันสิเป่าโตขันเจ้าพอใจ สิบ่บอกขันเจ้าพอใจ โอ้โอ้สาวโอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ละนอรอฟังก่อนเสือ โอ้ละนอ อยากเป็นผู้นางไอ
บั้งไฟเนาะ บั้งไฟน้อยนะครับ เราได้นำมาร่วมขบวนด้วยนะครับ เพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานนะครับในการหลังจากที่ เก็บเกี่ยวฤดูข้าวเรียบร้อยแล้วเนี่ย ชาวบ้านก็จะมาร่วมนะครับสนุกสนานนั่นเองครับก็ได้มาร่วมกันนะครับรำนะครับมารำขบวนต่างๆให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินนั่นเองครับ
ไม้กะไลบ่ได้กิน จึงตีชินพากันสาบแสง ฉันละพากันสาบแสง แผ่นดินแดงเกือบลงสงคราม เหลือแต่ยังกะเฮือนแม่ไม้ เหลือแต่ยังกะแม่นเฮือนแม่ไม้
ขอเสียงปรบมือให้กับขบวนกลอนเสริมของเราด้วยครับน่ารักมากๆเลยนะครับน่ารักมากๆเลยนะครับขบวนที่นำมาร่วมด้วยนะครับในวันนี้
เอาไอ้ละขึ้นที่ทางลา ฟังเอาอีหยังมาบ้า ฟังเอาอีหยังมาบ้า อ้างในอ่างมาใส่แหวนมา ไอ้อ่างละนั่งใส่แหวนมา ผาแดงจ้าบอกเอาแหวนที ผาแดงจ้าบอกเอาแหวนที โอ้กะเกกระบุนเสื้อน้องแม่บุญบังไฟบ่แม่นบุญสะอาด
ครับและรถคันสุดท้ายนะครับที่กำลังจะเคลื่อนนะครับเข้าสู่หน้าประพิธีนะครับก็คือ รถบั้งไฟของชาวคุ้มวัดสาวสวนนั่นเองนะครับซึ่งลายบั้งไฟของเรานะครับหนึ่งเลยนะครับจะมีลายครุยเชิงใบเทศนะครับชั้นล่างสุดนะครับลายขอดหางสิงนะครับหางปราสาท ลายเข้มขาบริ้วนะครับขอภูจามรีเล็กเสาปราสาทนะครับลายกระหนกก้านชก